สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับการประกอบรถ นะครับ รอบนี้เป็นของตัว นี้นะฮะ Beak Spider Premium นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโครง Super 2 นะครับ เริ่มจากการใส่ล้อกันเนาะ ล้อเนี่ยเราได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อความรวดเร็ว ล้อนี้มีการติดตัวกาวสองหน้าเพื่อยึดกับยางไม่ให้หลุดง่ายๆนะหลุดยาก อันนี้เป็นกาวสองหน้า 3M นะฮะ ได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป โอเคก็มาใส่ยางกัน ใส่ยางเรียบร้อยก็ใส่ล้อนะฮะ ล้อตัวนี้ไม่มีปัญหาคือใส่ด้านหน้าใส่ตัวไหนใส่ข้างไหนใส่อะไรก่อนก็ได้เพราะว่ามันเป็นล้อเล็กล้อเล็กด้านเท่า นี่นะ ดูจากตัวแกนมันจะเท่ากัน สองอันเลย มานี้ ใส่แกน ดันรอบแรกไม่ต้องดันสุดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเอามาใส่กับ ตัวใส่ล้อ นะ อันนี้น่าจะแกนเบี้ยวเขาฝืดมาก โอเค ต่อมาก็สเต็ปเดิมนะฮะทาจาระบี ที่บ่าเพลาก่อน จุดไหนที่มันทายากๆก็ให้ ทาที่ตัวเพลาขับเลยก็ได้ ก็เดี๋ยวมันก็ไปเสียดสีกับโครงอยู่ดีนะฮะ โอเค ใส่เฟือง นี้รู้กันเนาะ อ่ะแล้วก็ ตะไก่ มานี้ อ่ะแล้วก็ใส่สะพานไฟนะฮะ แล้วก็สวิตช์ เปิด ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวดันสะพานไฟนะวิธีสังเกตง่ายว่าใส่ให้ถูกต้องเนี่ยไอตัวดันหนาเนี่ยเป็นตัวดันสะพานไฟ เราก็ใส่ให้ประมาณนี้ นี่นะ มันจะเข้าล็อกของมันนะฮะไม่ยาก อ่ะเพื่อความแบบกันไม่ให้หลุดก็ ปิดไปก่อน ถ้าอยากรู้ว่าไหนด้านหน้าด้านหลังให้ดูว่า Super Two อ่ะตัว S เนี่ยมันจะอยู่ด้านใน นี่นะวิธีดูด้านหน้าด้านหลัง นะครับ เพราะว่ามันจะมีเกลียวดูมันจะมีเดือยเล็กๆอ่ะด้านหน้าเนี่ย เดือยเล็กๆตรงฝาครอบเนี่ยมันจะยึดกับตัวสวิตช์นะฮะรูจะประกบกันพอดี อ่ะ ใส่ฝาครอบฐาน โอเคต่อมา มอเตอร์นะ ไอตัวเดือยไอตัวเฟืองมอเตอร์สามารถ วางทาบกับตัว พื้นแข็งๆก็ได้แต่ถ้าใครมีพื้นนิ่มแนะนำให้ ใช้ตัว ที่ยึด ไว้ใส่เฟืองของตัวโครง MSMA นะฮะมีประโยชน์อยู่นะอย่าเพิ่งทิ้งนะ ประกบ ตัวสะพานไฟกับฝาครอบพร้อมมอเตอร์นะฮะ ใส่เข้าไป ถ้าใส่ถูกต้องมันจะดังแปะ นี่คือยึดและยึดระดับหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วก็ ตัวบ่าเพลานะบ่าเพลาของตัว Super 2มันจะไม่ค่อยเหมือนกับ ของพวกโครงอื่นๆบางพวก AR พวก ARVZ นะฮะพวก Super X เพราะว่าบ่าเพลามันจะไม่มีตัวล็อก วงกลมยึดล้อไว้ เราก็ต้องใส่แบบนี้ แล้วก็ต่อมาใส่น็อต Easy Lock ก่อน จริงๆแล้ว Super 2ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มี Easy Lock มันจะแถมแค่บางตัว รถกองบางตัวที่มันแถมหรือไม่ก็เป็น ของแต่งแยกต่างหากนะฮะ ตัวนี้มันแถมมา2อย่างระหว่าง Easy Lock กับตัวล็อกธรรมดาซึ่งการประกอบโครง Super 2ของผมที่เคยประกอบเนี่ยมันก็ใช้ตัวล็อกธรรมดาถูกไหม รอบนี้เราจะใช้ Easy Lock แทนที่แถมมากับกล่อง ตัว Easy Lock ที่แถมที่ตัว Easy Lock อะโดยรวมนะผมว่ามัน ติดตั้งมันติดง่ายกว่าตัวไอตัวฝาครอบแบบทั่วไปเยอะเลย นะครับ ด้าน Easy Lock ที่ถูกต้องจะเป็นด้านนี้ ตัวฝานอนแบนน่าจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ตัวนี้น็อตมันยาวเวลายึดเกี่ยวมันจะยากนิดนึงตอนใส่ครั้งแรกแต่ถ้าเกิดว่ามันใส่เข้าไปสุดเมื่อไหร่มันจะง่ายละ ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นนะฮะเพราะว่าถ้าขันแน่นเกลียวมันจะไอตัวฝาปิดมันต้องให้ขยับด้วยถ้าเกิดว่าไม่ขยับมันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ โอเคน่าจะประมาณเนี่ย เหลือไว้หน่อยหนึ่ง โอเคจากนั้นเราก็ ใส่ตัว เฟืองไปเฟือง 3.5 ตรงนี้อย่าลืมป้ายจาระบีนะฮะ ก็เดี๋ยว โอเคแล้วก็ ใส่ฝาครอบไป วิธีใส่ฝาครอบของ Easy Lock นะ จะมีเดือยเกี่ยวตรงนี้ ให้เกี่ยวเข้าไปก่อนแล้วค่อยกดลงเพราะว่าตัว จะงอยเนี่ยมันเป็นแบบ เป็นสี่เหลี่ยมหักนี้ นะ แล้วก็ปิดไป ไม่ขยับแหละ มันถึงขึ้นชื่อว่า Easy Lock ไง เพราะมันง่าย ไปง่ายกว่าดีกว่าไปตัว ฝาครอบทั่วไปที่ว่ามันต้องกดให้ลงกดให้สุดถ้ากดไม่สุดมันก็ ไอ้นี่ได้ยังขยับมันก็เหมือนแบบ ตัวเฟืองมันจะดังขยับได้อยู่ก็ ขยับ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะไรเงี้ย นะ โอเค ใส่ล้อกัน ใครไม่ซีเรียสเรื่องความ balance ก็ยัดไปเลยแล้วใครซีเรียสเรื่องความ balance ใช่ไหม ให้ดูที่เหลี่ยมตัว แกนอีกด้านหนึ่งแล้วก็ เปรียบเทียบกับตัว รู ล้อทุกล้อดุมล้อเนี่ยมันจะมีแกนสี่เหลี่ยมๆสังเกตดีๆนะฮะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมชัดเจนด้านในนะ ฉะนั้นเราก็ดูมุมดีๆว่าอันไหน ที่เป็นรูแกนใกล้เคียงกับตัว ตรงข้ามนะฮะ แล้วก็ยัดลงไป ถ้าเกิดว่ายัดได้ถ้าเกิดว่ายัดสำเร็จตัวด้านสองด้านความไอตัวร่องสองด้านมันจะเท่ากันนะฮะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเพราะว่าจะประกอบเฉยๆเนี่ย ก็ ไม่ต้องไปสนใจ จากนั้นเราก็ดันด้วยเครื่องดันล้อ ถ้าไม่มีเครื่องดันล้อดันมือได้ไหมมันก็ได้แหละ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะฮะ แต่ก็ระวังออกแรงไประวังเบี้ยวนะ ฉะนั้นก็ใช้เครื่องดันล้อเหอะง่ายสุด ราคาไม่ได้แพง จริงมันก็ไม่ได้แพงมากนะประมาณ ถ้าถูกสุดเหมือนที่เคยได้ยินมาประมาณ300กว่าบาทป่ะ ประมาณนี้ฮะ ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก ของมันต้องใช้ตลอดจนกว่าจะเลิกแข่งเลิกเล่นนะฮะ ลงทุนนิดนึง เหมือนเข้ารูไม่ได้อ่ะเข้าได้ละ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวล้อเนาะ โอเค ต่อมาก็ เหลือส่วนท้ายนะครับ โรลเลอร์ โอเค วิธีใส่ตัว ก้ามปูยังไงให้ถูกด้านนะฮะ ก็ ง่ายๆไอ้ด้านที่เป็นรูเลยรูเยอะๆเป็นร่องแบบนี้ไม่ใช่ ด้านที่ถูกต้องก็ต้องเป็นร่องแบบนี้ด้านหน้าที่ไม่มีแบบว่า ร่อง ผ่าเยอะๆนึกออกปะ อย่างเนี้ยจะมีรูเยอะๆจะมีร่องเยอะ ไม่มีความหนาแน่นแต่ถ้าด้านบนจะหนาแน่น เห็นไหม โอเค ใส่ เหลือโลหน้าแล้ว เอาละครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเคต่อมานะครับก็ จะเป็นส่วนของตัว body นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะครับ เกี่ยวกับ การ ติดสติกเกอร์กับ body นะฮะ โดย การติดสติกเกอร์กับ body ก็ ทำคลิปแยกแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้เพื่อความรวดเร็วก็จะเป็นคลิปประกอบเพียวๆ ไม่มีการติดสติกเกอร์นะฮะ โอเค ไปดูกัน เอาละฮะ ก็สติกเกอร์แปะเทียบละเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากดูวิธีแปะสติกเกอร์เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อความรวดเร็ว โอเค ใส่กันเลย ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างใส่ง่ายมากก็คือแปะด้านนี้ จะมีรูใส่อยู่ แล้วก็มันจะมีตัวยึดด้านล่างเนี่ย นี่นะ ดันไปนิดนึง มันจะดันแก๊ป นี่คือใส่ละ นี่นะ ขอบเหลี่ยม ดึงนิดหน่อยให้มันประกบกันมันจะดังแก๊ปเพราะว่ามันจะมีแง่งล็อกอยู่ เรียบร้อยครับ ใส่ประกบเข้าไปให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ล็อก คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะ สนับสนุนการดูโฆษณาถ่ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับจำหน่ายรถและอะไรทามิยะเลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ ครับไปทำเพจไวรัส mini4wd บอกว่ามันจะช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านเขาถึง 15% ในกันนะฮะ ตัวนี้แปะยังไง ตัวนี้ก็คือกดเข้าไป แล้วประกบ นิดนึง มันจะล็อก แต่ข้อเสียคือมันหลุดง่าย ต้องบอกก่อน เวลาถ้าเกิดไปเจอจ้ำเจออะไรเงี้ยมันก็จะหลุด อันนี้มันจะล็อกได้ระดับหนึ่งเขี่ยแล้วก็ไม่ร่วง แต่ว่าถามว่าเวลาเอาไปเล่นจะมีโอกาสหลุดไหมก็มี นะครับ บอกก่อนมันไม่ได้แน่นมากขนาดนั้น เวลาเราแกะ body ออกมาก็หลุดแหละ โอเค หวังว่าจะชอบกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ